สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน
มาทำไม
วิถีคนเลี้ยงแมว เช้าก็มีแมวมาปลุกค่ะทุกคน หกโมงเช้านะคะตอนนี้ ปลุกเสร็จแล้วก็มากวน มากวนให้มาเล่นกับเขานะคะ
ว่าอย่ากัดนะ
เจ้าบุญรอดโตไวมากนะคะ
อย่ากัดเขานะ
ตอนนี้หนักสองโลสามขีดแล้วค่ะทุกคนมาอยู่บ้านได้ อ่า สองเดือน ตอนน้องมาน่าจะสองเดือนนะคะ ก็รวมประมาณเกือบเกือบสี่เดือนนะคะ อายุน้อง นี่ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากกวนแม่มากวนพ่อเขาแล้วนะคะ พ่อจะดูหนังก็มากวนพ่อ
ใช่เหรอ
จะดูด้วยจะช่วยกด <laughs>
มีเสียงไหมมันจับมันนะ
<laughs> อย่าไป
มันกดไม่ได้
มันเห็นดุกดิกดุกดิกไงพ่อ เออ นั่นไงเปิดได้ ใหญ่สุดแค่นี้เหรอ
อืม
เอาละบุญรอดออกมา
ไปกดทำไมนะ
บุญรอ ด
เนี่ยไปกดอะไรนะ
อยากช่วยพ่อทำงาน
ไง
มันไม่ใช่ของเล่นลูกออกมา อืม อืม
อืม
ไปกดอะไรอ่ะหืม พ่อมันออกมา
อืม
ให้ดูหนังให้ดูเฉยๆไม่ใช่ให้ไปกด มันมันหาต้นตอของเสียงพ่อเห็นไหม ว่าเสียงมันออกมาทางลำโพงข้างๆก็ไปไปแอบดูว่าเสียงออกมาจากไหนอ่ะ หรือสงสัยอยาก
กัด
ไปกัดคอม
หลังจากที่ป่วนคนอื่นเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลามาแต่งตัวนะคะ แต่งตัวแต่งตัว นี่คือการแต่งตัวของแมวนะคะ เขาจะเลีย แต่งตัวเสร็จเดี๋ยวก็จะไปเล่นต่อนะคะ กินนอนเล่นกิจวัตรประจำวันของบุญรอด ได้เวลาของการบันเทิงแล้วค่ะทุกคน ของเล่นแม่ซื้อให้ก็ทยอยพังไปทีละอย่างสองอย่าง นี่ ของเล่นไม่สนุกกัดขาตัวเองซะเลย <laughs> เขาจะเล่นแบบนี้ทุกวันนะทุกคนเพื่อปลดปล่อยพลังงาน
โหดจัง เอาเอามาเสียบไว้อะไรตรงหมอนเนี่ย อุ๊ยแมวดีดแมวดีด เล่นคนเดียว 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 มองแมลงละ มองแมลงละ
พอเล่นเสร็จเหนื่อยก็จะขึ้นบนเก้าอี้นะคะ นอนค่ะ พักผ่อน ขอบคุณแม่ๆทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามน้องบุญรอดด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย